พื้นน้ำอันกว้างไกลของสายน้ำโขงมิอาจกล่าวได้ว่าไร้ซึ่งการจัดการพื้นที่ บนผืนน้ำนี้มีพื้นที่เฉพาะที่พรานปลาแม่น้ำโขงรู้กันดีว่ามีท้องน้ำที่เรียกว่าลวงเป็นพื้นที่ธรรมชาติบนผืนน้ำซึ่งอาจเป็นวังหรือแก่งใต้น้ำที่มีปลาอาศัยอยู่ชุกชุม ลวงจึงเป็นผืนน้ำที่เหมาะแก่การจับปลาเป็นขุมทรัพย์ของเหล่าพรานปลาแม่น้ำโขง ฉะนั้นจึงต้องมีการแบ่งปันจัดสรรการใช้ทรัพยากรร่วมกันของชุมชนทั้งสองฝั่งโขงโดยไม่เลือกสัญชาติความเป็นลาวเป็นไทย หากแต่เป็นวิถีปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับสายสัมพันธ์โครงสร้างทางสังคมแบบเครือญาติโดยอิงอาศัยความเชื่อความศรัทธาของท้องถิ่น นอกเหนือจากพระธาตุพนมที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนสองฝั่งโขงแล้ว ชาวประมงสองฝั่งโขงยังนับถือผีลวง โดยเชื่อว่าแต่ละลวงมีสิ่งเหนือธรรมชาติปกปักรักษาเพื่อให้ทุกคนทำตามข้อตกลงในการใช้ทรัพยากรส่วนรวมร่วมกัน หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือละเมิดก็จะไม่รอดพ้นจากอำนาจเหนือธรรมชาติ
คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ แต่ถ้าเราจะพูดกันว่า เอมันมันมันพูดยังไงเนี่ยนะคือว่ามันเป็นประเพณีของเขานะแต่บรรพบุรุษของเขาที่เขาประกอบอาชีพนี่คือว่า เจ้าที่เจ้าทางนี่มันต้องมีนะแต่มันมีพิธีที่เราต้อง ไปไปทำให้ถูกพิธีนี่ คือ เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะสบายใจนะ มันจะสบายใจของเราที่เราประกอบอาชีพประมง มันจะสบายใจตรงนี้นะครับคำว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่มัน มันมันมันก็พูดยากนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราไม่ไม่รู้นี่ คือมันเป็นจารีตประเพณีที่เราเคยปฏิบัติมาเนี่ย เราอย่าไปล่วงเกิน
การจัดระบบลวงจึงเป็นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติส่วนรวมซึ่งอยู่ในวิถีปฏิบัติมาช้านานของชาวบ้านสองฝั่งโขงก่อนที่จะมีการสถาปนารัฐชาติและการขีดเส้นกั้นพรมแดนอย่างแน่ชัดเสียอีก ผลประโยชน์ของการแบ่งสรรปันส่วนผืนน้ำทำกินของชาวบ้านสองฝั่งโขงเป็นไปตามการตกลงในระดับท้องถิ่นที่มีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรมและสมประโยชน์ร่วมกันเป็นเกณฑ์มากกว่าการคำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐ และนี่ทำให้ชาวบ้านสองฝั่งโขงบริเวณปากน้ำก่ำและปากน้ำเซบั้งไฟเป็นไปด้วยความราบรื่นปราศจากความขัดแย้งแย่งชิงผลประโยชน์